คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะเราจะตามสามสาวค่ะ ก็จะมี Neko jump กับน้องใบเตยนะคะ พิธีกรเฟรชชี่ของเราไปที่ศูนย์พักพิง สัตว์ที่ลี้ภัยมาจากน้ำท่วมนะคะ พวกเด็กๆเนี่ยเขาห่างจากเจ้าของมานานละเขาคงคิดถึงน่าดูเราต้องไปเยี่ยมกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เตยมากับสองสาวใจบุญ Neko jump นั่นเองค่ะ เราอยู่กันที่ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงประสบภัยน้ำท่วม ด่านกักกันสัตว์ฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราสองคนก็มาเยี่ยมสัตว์ทั้งหลายค่ะ
ใช่แล้วค่ะไปเยี่ยมน้องหมาค่ะ
น่ารัก
แล้วก็มาช่วยอาบน้ำด้วย
ใช่
ก็วันนี้เราจะมาอาบน้ำน้องหมากันพร้อมไหมคะ
พร้อม
โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ศูนย์พักพิงสัตว์แห่งนี้นะคะ มีผู้ประสบภัยน้ำท่วมนำสัตว์เลี้ยงมาฝากไว้ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งก็มีทั้งน้องหมาน้องแมวรวมแล้วกว่า 2,400 ตัวเลยล่ะค่ะ โดยผู้ที่ดูแลที่นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ใจบุญจากกรมปศุสัตว์และบรรดานิสิตจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ โอ้สองสาวกำลังอาบน้ำก็อย่างขมักเขม้นเลยเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก็เมื่อกี้อาบอีกตัวหนึ่งตัวเล็ก แล้วก็อันนี้อาบตัวใหญ่อะค่ะ ตัวนี้แบบว่าอาบยากมากเลย เพราะว่า
สะบัดตลอด
ขน เขาเยอะ เขาก็เลยเป็นก้อนเยอะ แล้วก็ล้างสบู่ยาก แล้วก็ สะบัดตลอดเวลา เมื่อกี้กินสบู่เข้าไปด้วยแล้วนะคะหลายรอบ
อย่างนี้มาอาบน้ำอย่างนี้ถามก่อนเลยที่บ้านเลี้ยงสุนัขหรือเปล่าคะ
เลี้ยงเหมือนกันค่ะ ที่บ้านก็จะมีพุดเดิ้ล yeah ใช่ที่บ้านก็จะมีพุดเดิ้ลเลี้ยงพุดเดิ้ลเอาไว้อะไรเงี้ยก็แก่แล้วเหมือนกันตอนนี้
อย่างนี้สุนัขที่บ้านก็อาบน้ำให้เองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็
ใช่ค่ะ ก็จะอาบแล้วก็บางทีก็คุณยาย
ปกติก็คุณยายก็จะอาบให้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าวันไหนแบบอย่างปกติถ้าได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนทำเองอะไรอย่างงี้
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มีโอกาสได้มาอาบน้ำให้น้องหมาที่ประสบภัยน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็ยินดีค่ะที่ได้มาแบบช่วยอาบน้ำให้น้องหมาอะไรเงี้ยเพราะว่าคือแบบว่าบางทีเจ้าของยังไม่รีบกลับมาอะไรเงี้ยน้องหมาอาจจะแบบว่าสกปรกไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องคอยดูแลค่ะ ต้องคอยมีคนมาคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆเราอยากจะให้เจ้าของเนี่ยรีบกลับมาหา เพราะว่าแบบคือสงสารนะคะเหมือนคนที่เราเคยอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าโดนทอดทิ้งอ่ะอยากให้รีบกลับมารับน้องเขาเร็วๆอะค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ อาบน้ำเจ้าตัวนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนสัตว์ที่เจ็บป่วยก็มีทีมแพทย์จากสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยมาช่วยกันรักษาอีกแรงค่ะ โดยสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานต่อไปอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ก็คือน้ำพระราชหฤทัยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นค่าดูแลรักษาสุนัขและแมวมาโดยตลอดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสองสาววันนี้เหนื่อยไหมคะเนี่ย
ไม่เหนื่อยเลยใช
วันนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
่ ก็รู้สึกสนุกดีมากด้วยได้แบบได้มาช่วยอาบน้ำแล้วก็แบบเหมือนได้เล่นไปด้วยในตัว
ใช่ค่ะก็ ทราบจำนวนมาเหมือนกันเนอะว่าอย่างสุนัขเนี่ยที่อยู่ที่นี่เนี่ยที่เจ้าของยังไม่มารับเลยเนี่ยก็ประมาณ 100 ตัว
ใช่เป็นร้อยกว่าตัว
แล้วก็ยังมีน้องแมวอีก70กว่าตัวเลย
ใช่
ใช่ก็เยอะมากเลยค่ะเมื่อกี้เข้าไปก็เห็นเหมือนกันบางตัวก็ยัง alert ดีอะไรอย่างงี้แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็
บางตัวเริ่มแบบ
หงอยเพราะว่าเหมือนขาดเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เห็นแล้วก็สงสารมากๆเลยเนาะก็อยากจะวอนถึงคนที่อยากจะเลี้ยงสุนัขหรือว่าจะเลี้ยงสัตว์ยังไงก็แล้วแต่นะคะว่าต้องคิดให้ดีๆก่อนค่ะว่าถ้าเรามีเวลาทุ่มเทให้เขาจริงๆไหมเพราะว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยตอนแรกรู้สึกอยากจะเลี้ยงแล้วพอเลี้ยงเสร็จ
แต่พอเลี้ยงแล้วแบบทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ยุ่งไม่มีเวลาหรือเจออะไรบ้างโอ๊ยไม่เอาแล้วแล้วก็ทิ้งไว้โดยที่ไม่มาติดต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนที่เขา
ค่ะ มีหลายตัวมากเนาะที่แบบว่าเขาบอกว่าเออแบบติดต่อเจ้าของไม่ได้แบบหายไปเลยอะไรอ่ย่างเงี้ยค่ะ
ใช แล้วบางทีบางคนเขาอาจจะอยากจะรับเลี้ยงอะไรเงี้ยก็
ใช่
ไม่รู้จะยังไงเพราะว่าไม่มีเจ้าของ มาบอกว่าเอ้ยสรุปยังไงดีอะไรอย่างงี้ไม่มาแจ้งอะไรกัน
ใช่ค่ะแต่ถ้าทางที่ดีอยากจะให้เจ้าของเนี่ยมารับกลับโดยเร็วก็จะดีมากเลยนะคะสงสารเขาค่ะ
อืม
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสองสาว Neko jump มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมทำกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีจิตอาสาอยากจะช่วยเหลือน้องหมา หรือว่าอยากจะอาบน้ำให้สุนัขเหมือนกับเรา3คน จะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะก็ที่ศูนย์พักพิงสัตว์ด่านกักกันสัตว์ฉะเชิงเทราค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจของเราทั้ง3คนก็เสร็จสิ้นลงแล้วละค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ